งานวินเทจนะครับ งานสะสมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของค่ายโอลิมปิกนะครับเป็นรุ่น Golden Cup นะครับ Golden Cup นะครับ G40 นะครับก็ประมาณพวก BG ระหว่าง BG 30นะใหญ่กว่า BG 30 เล็กน้อยนะครับนะมีพร้อมมาถุงกับถุงผ้าให้1ใบนะครับนะสภาพตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับนะเหมาะไปวางตู้วางเก็บวางสะสมเลยนะครับโลหะนะครับทั้งตัวนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ Golden Cup ตัวนี้นะครับนะครับ เหมาะเอาไปวางตู้วางเก็บนะสะสมนะครับนะได้มานะครับนะสภาพนะสมบูรณ์มากนะครับนะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับวิงวิงเลยนะครับ Golden Cup ตัวนี้นะครับนะ สวยๆเลยนะครับนี่ นะสกรูต่างๆนะครับนะป้ายนะครับ ป้ายถ้วยทองนะครับถ้วยทองนะครับ Golden นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับโลหะทั้งตัวนะครับ นี่นะครับ แผ่นหลังต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ นะ หาไม่ง่ายนะพวกสภาพแบบค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยนะครับนี่ นะครับ ดอกนะครับพวกนี้นะครับ Olympic Japan นะครับงานญี่ปุ่นนะครับ Olympic Japan นะครับขารอกจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ทรงขารอกแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ขารอกนะครับสวยๆเลยนะครับ แขนนะครับสับซ้ายย้ายขวาได้นะครับนะแขนนะครับนะ คลายสกรูนะครับย้ายฝั่งได้ตรงนี้นะสกรูตรงนี้นะ ค่อนข้างสวยนะครับแขนนะครับ เงาเงา นะครับนะ ย้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ตัว knob นะครับนะ แขนนะครับตัวนี้จะเป็นแบบคล้ายๆของผู้ใดว่านะจะเป็นแบบเกลียวนะครับเวลาหย่อนแขนนะครับจะคลายเกลียวตรงนี้นะครับนะคลายตรงนี้นะครับ นะเวลาหย่อนแขนเก็บนะจะคลายเกลียวตรงนี้แขนมันก็จะหย่อนลงเนี่ย นะครับเวลาตึงใช้งานนะครับก็หมุนเพื่อล็อกนะครับ หมุนเพื่อล็อกนะครับนะใช้งานนะครับ มาดูตัวป้ายโรเตอร์นะครับนี่ นะครับเงาเงาสวยๆนะครับ นะ โอลิมปิกนะครับหัวสกรูต่างๆนะครับนี่ ป้ายเพจนะครับนะหัว nut ต่างๆ แผ่นเพจนะครับหัวสกรูนะครับนะ roller โรเตอร์นะครับนะ นะครับ <coughs> นะ คลิกเสียงดังดีนะครับสติ๊กเกอร์นะครับถ้วยนะครับนะ สวยงามนะครับชัดเจนนะครับนะ spool สวยนะครับ Golden แต่เป็น spool สีทองสวยนะครับ ไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังนะครับเปิดโชว์นะครับนะ spool ลูก spool นะคอ spool สวยๆเลยนะครับ Olympic Golden Cup นะครับ นี่นะครับ ไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังนะครับเปิดโชว์ กับ spool สวยๆนะครับรอกสมบูรณ์ นะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เหมาะไปเก็บไปสะสมไปใช้งานคลาสสิกวินเทจนะครับสวยงามมากนะครับนะหมุนลื่นนะครับ ล็อกหลังแข็งแรงนะครับ หน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับล็อกหลังด้านท้ายตรงนี้นะครับ ออกไปออกแป๊กนะครับนะถอยหลังปกตินะครับนะโอเค นะครับ <coughs> พร้อมกับถุงรอก1ใบนะครับ Olympic Golden Cup นะครับ G40 นะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือ2นะครับอมตะนครชลบุรีนะครับนะก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกชมนะตามคลิปวิดีโอรีวิวนะครับ หายากนะครับตัวนี้นะสภาพแบบนี้นะครับ Golden Cup ของค่ายโอลิมปิกนะครับนะ